บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กระทรวงวัฒนธรรม กรุงเทพมหานคร และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เตรียมพร้อมนำคนรุ่นใหม่ย้อนวันวานสืบสานวัฒนธรรมไทยไม่มีวันเชยกัน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์กับงาน Water Festival 2015 เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทย ชวนนักท่องเที่ยวล่องเรือเจ็ดท่าไหว้พระสี่วัด รับเก้าสิริมงคล พบกับกิจกรรมครบครัน เพลิดเพลินกับการจัดแสดงวิถีชีวิตประเพณีและวัฒนธรรมไทย และช็อปชิมชิลกับร้านอร่อยระดับตำนานที่ท่ามหาราช แล้วไปปิดท้ายย้อนยุค 70s Color and Disco กันที่ Asiatique The Riverfront กับมหรสพมันๆ ในรูปแบบงานวัดสงกรานต์ดีๆ พร้อมคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง 13-15 เมษายนสงกรานต์นี้ ร่วมสนุกสนานเย็นชุ่มฉ่ำกันตลอดงาน มีบริการเรือด่วนให้บริการฟรี ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน